โอ้โห ยัดเข้าไป <laughs> หนีแล้วนะ ดีว่ะบ๊อบ เอาครับน้องนนทรีครับ แก้ตัวแก้ตัว เฮ้ย เข้าเข้าเข้า เข้า ดีป่ะดิ สอนมั่นใจลูกที่สามแล้วนะ <laughs> เบอร์สิบสามครับเบอร์สิบสามลูกที่สาม หนัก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 
ไอ้ไอ้
ลูกชาย หนัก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  เออ ลูกที่สามเลยเด็
อ่าทีมคนล่าช้างบายโจ้ระยองบีครับต้องการ
ดีว่ะ
มือยิงจุดโทษครับสองอัตราครับใครว่าง ลงทะเบียนได้เลยครับ ทีมคนล่าช้างบายโจ้ระยองบีครับตอนนี้คนขาดสองคนครับ
อุ้ยทีเดียวว่ะ เอาพี่
ใครยังไม่ได้เตะอยากเตะไปติดต่อได้เลยครับ
สองไม่เหรอ ไอเตี้ย
ประตูหนึ่งคู่สิบเอ็ดครับจ๋องต๋อง เอฟ ซี ครับกระเลวกันลากครับพร้อมแล้วลงสนามได้เลยครับ
พี่บอลว่ะ โอ้ ตีเทป
ประตูหนึ่งคู่สิบเอ็ดครับจ๋องต๋อง
เออ ตามมึงได้ตี ไป เอาตีชนะเว้ย ไม่บ่นหรอกไม่บ่น
ทีมไหนยังไม่ได้ถ่ายรูปทีมติดต่อตากล้องได้เลยครับ ทีมไหนยังไม่ถ่ายรูปทีมติดต่อตากล้องได้เลยนะครับ
อาร์ตี้ครับ
ประตูหนึ่งคู่สิบเอ็ดครับจ๋องตอง
เออ
เอฟ ซี กระเลวกระลาดเอฟ
โอเค
ซี ครับ